สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ PTS Focus ไต้หวัน ประจำวันที่ ห้า มีนาคม กับดิฉันบุญธิดารุ่งอุดมศิลสกุล เริ่มต้นข่าวแรกวันนี้ ปัญหาสารก่อมะเร็งซูดานเรด ขยายวงกว้าง กองอนามัยเกาสงตรวจพบสารซูดานเรด ในพริกป่นนำเข้าจากประเทศจีน สามหมื่นสี่พัน กิโลกรัม ซึ่งกระจายสู่ท้องตลาดแล้ว ทำให้ร้านเกี๊ยวทอดปาฟางหยุนจี ร้านชาบูไหตี่เลา บริษัทเวยลี่ฟู้ด และซอสซาชาตานิวโทที่ใช้พริกป่นนี้ได้รับผลกระทบ ด้านกระทรวงสาธารณสุขเร่งตรวจสอบและติดตามผลิตภัณฑ์ที่มีปัญหาต่อไป
หลังจากตรวจสอบสินค้าในคลังอย่างละเอียดแล้วกองอนามัยนครเกาสงร่วมกับสำนักงานอาหารและยาได้ทำงานเชิงรุกสุ่มตรวจพริกป่นนำเข้าจากจีนพบว่าพริกป่นของบริษัทจินจันและบริษัทเจียกวางล้วนนำเข้าจากประเทศจีนหลังตรวจสอบพบปริมาณสารซูดานเรด สี่ถึงแปด พี พี บี
检出苏丹红成分四到八 P P B，限量标准不得检出。针对两家公司于食品追踪追溯系统登载不实，分别裁处两百七十万及三十万元。
ก่อนหน้านี้กองอนามัยพบว่ามีพริกป่นราว สามหมื่นสี่พัน กิโลกรัมได้กระจายสู่ เจ็ด เมืองได้แก่นิวไทเป เทาหยวน ไทจง จางฮวา หยุนหลิง ไทนาน และเกาสง โดยธุรกิจปลายน้ำเหล่านี้ได้แก่ร้านเกี๊ยวทอดปาฟังหยุนจี บริษัทเว่ยลี่ฟู่ ซอสซาฉาตราเหนียวโถ และร้านชาบูไหตีเลา นอกจากนี้พบว่าพริกป่นตราเจินเห่าเจีย พริกป่นบริษัทดินโคฟู และน้ำพริกเฉาเทียนไต้หวันของบริษัทที่นครไทจงถูกตรวจพบสารซูดานเรดอีกครั้ง จากสถิติของสำนักงานอาหารและยาณวันที่ สาม มีนาคมมีพริกป่นและผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้อง เจ็ดหมื่นห้าพัน กิโลกรัม ถูกนำลงจากชั้นวางขาย ทางด้านร้านเกี๊ยวทอดปลาฟางหวินจีชี้แจงว่าพวกเขาไม่ได้นำเข้าผงพริกผิดกฎหมายที่สำนักงานอาหารและยาประกาศ ส่วนซอสซาฉาตราหนิวโถชี้แจงว่าได้ส่งวัตถุดิบไปตรวจสอบแล้วแต่ไม่พบสารซูดานเรด
กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศเดือนมีนาคมถึงพฤษภาคมนี้ คาดว่าอุณหภูมิโดยรวมจะอุ่นกว่าปกติ ปริมาณน้ำฝนน้อยกว่าปกติ วันนี้มีแดดจัดทั่วทุกพื้นที่ อย่างไรก็ตามกรมอุตุนิยมวิทยาเตือนประชาชน วันพรุ่งนี้อุณหภูมิจะลดลงอีกครั้ง อากาศจะหนาวชื้นจนถึงวันอาทิตย์ วันนี้เป็นวันจิงเจ๋อ อากาศแจ่มใสทุกพื้นที่ ตอนกลางวันอากาศร้อนเหมือนกับฤดูร้อน ในไทเปอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสอง องศา แต่พรุ่งนี้มวลอากาศเย็นกำลังแรงเคลื่อนตัวลงใต้ ในวันพฤหัสบดีเมฆฝนในจีนตอนใต้เคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันออก อากาศจะหนาวชื้นจนถึงสุดสัปดาห์นี้กรมอุตุนิยมวิทยาคาดว่าตั้งแต่เดือนมีนาคมถึงพฤษภาคม อุณหภูมิจะอุ่นกว่าปกติ ตั้งแต่เดือนมีนาคมถึงเมษายน ปริมาณน้ำฝนอาจจะน้อยกว่าปกติ หลังจากเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิ เดือนมีนาคมฝนแล้ง ทางฝั่งตะวันตกและจินเหมินมาจู มีหมอกหนา เตือนประชาชนให้ประหยัดน้ำ และติดตามข้อมูลการเดินทาง คุณผู้ชมคะ จากสถิติล่าสุดของกระทรวงมหาดไทยปีนี้มี หก เมืองจาก ยี่สิบสอง เมืองในไต้หวัน ได้แก่จาอี้ ไทเป หนานโถ หยุนหลิน จีหลง และผิงตง มีผู้สูงอายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไป คิดเป็นสัดส่วนมากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งหมด ซึ่งหมายความว่าพื้นที่มากกว่า หนึ่งในสี่ ของไต้หวัน ได้เข้าสู่สังคมผู้สูงอายุระดับสุดยอดแล้ว
ศูนย์กิจกรรมชุมชนในเมืองจีหลงผู้สูงอายุจำนวนมากนอนบนเตียงอย่างสบายเพื่อรับบริการใช้ไม้ตีกระตุ้นกล้ามเนื้อ ด้านนอกตึกก็มักจะพบเห็นผู้สูงอายุได้ทุกที่ แต่กลับไม่ค่อยเห็นคนหนุ่มสาว สถิติจากกระทรวงมหาดไทยระบุว่าเนื่องจากอัตราการเกิดลดลงทำให้ปีนี้ประชากร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในเมืองจีหลงเป็นผู้สูงวัยที่มีอายุเกิน หกสิบห้า ปี เทศบาลเมืองจีหลงจึงเปิดตัวโครงการดูแลอย่างครอบคลุมรับมือสังคมสูงวัยระดับสุดยอดความจริงแล้วในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไต้หวันมี สี่ เมืองถูกจัดเป็นสังคมผู้สูงอายุระดับสุดยอดแล้ว ได้แก่เจียอี้ ไทเป หนานโถ และหยุนหลิง ปีนี้เมืองจีหลงและผิงตงถูกเพิ่มเข้ามา หมายความว่าใน หก เมืองนี้ทุกๆ ห้า คนจะมีผู้สูงอายุเกิน หกสิบห้า ปี หนึ่ง คน ผู้เชี่ยวชาญเตือนว่าปัจจุบันมากกว่า หนึ่งในสี่ ของเมืองทั้งหมดในไต้หวันเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุระดับสุดยอดแล้วจึงขอเรียกร้องให้รัฐบาลเร่งพัฒนา เอ ไอ หรือดำเนินการเปลี่ยนผ่านสู่ดิจิทัลโดยเร็ว จึงจะสามารถแก้ปัญหาขาดแคลนกำลังคนรุ่นใหม่
因为年轻劳动力的减少，它的税收可能因此而减少。另外一方面呢，它要花在银发族的这种所谓的这个社会保险或社会救助的支出会增加，所以可能会影响到政府的一个财政。
ผู้เชี่ยวชาญคาดการณ์ว่าไต้หวันอาจเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุระดับสุดยอดก่อนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในอนาคตจะส่งผลให้สัดส่วนของธุรกิจผู้สูงอายุกับธุรกิจเด็กและเยาวชนมีการเปลี่ยนแปลง
ปีนี้กระทรวงเศรษฐการจัดสรรเงิน หนึ่งพัน ล้านเหรียญไต้หวัน เพื่ออุดหนุนผู้ประกอบการในการประหยัดพลังงาน ผู้ประกอบการแต่ละรายจะได้รับเงินอุดหนุนเพิ่มขึ้นเป็น ห้าแสน เหรียญไต้หวัน เนื่องจากงบมีจำนวนจำกัดสำหรับผู้ประกอบการที่ต้องการสมัครให้รีบสมัครโดยเร็ว เพื่อส่งเสริมการประหยัดพลังงาน กระทรวงเศรษฐการอัดงบ หนึ่งพัน ล้านเหรียญไต้หวัน เพื่ออุดหนุนผู้ประกอบการให้เปลี่ยนไปใช้อุปกรณ์ประหยัดพลังงาน เช่นเปลี่ยนหลอดไฟและเครื่องปรับอากาศ ปีนี้ขยายรายการครอบคลุมถึงเตาแก๊ส ตู้เย็น และตู้แช่แข็ง โดยจะได้รับเงินอุดหนุน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดซื้อ ผู้ประกอบการแต่ละรายสามารถขอรับเงินอุดหนุนสูงสุด ห้าแสน เหรียญ ส่วนโครงการระบบประหยัดพลังงานมีวงเงินอุดหนุน ห้า ล้านเหรียญ คาดว่าปีนี้จะมีผู้สมัครกว่า หนึ่งหมื่น ราย และเนื่องจากงบมีจำนวนจำกัดจึงเชิญชวนให้รีบสมัครโดยเร็ว คุณผู้ชมคะแม่น้ำโขงไหลผ่านคาบสมุทรอินโดจีน มีความหลากหลายทางระบบนิเวศ อย่างไรก็ตามโครงการก่อสร้างเขื่อนบนทางต้นน้ำของจีน ได้เปลี่ยนแปลงเส้นทางน้ำอย่างมีนัยสำคัญ และส่งผลกระทบร้ายแรงต่อระบบนิเวศ มีรายงานล่าสุดเผยว่า หนึ่งในห้าสายพันธุ์ปลากำลังจะสูญพันธุ์
แม่น้ำโขงจับปลาได้มากกว่า สอง ล้านตันต่อปี รายได้เกิน สิบเอ็ด พันล้านเหรียญสหรัฐ เป็นแหล่งประมงน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในโลก ด้วยความหลากหลายทางระบบนิเวศ จึงเป็นแหล่งกำเนิดของปลาขนาดใหญ่หลายสายพันธุ์ แต่สภาพแวดล้อมที่มีความหลากหลายนี้ กลับกำลังเผชิญภัยคุกคามจากโครงการก่อสร้างเขื่อนบนทางต้นน้ำ สำนักข่าวรอยเตอร์ระบุว่าจีนซึ่งเป็นประเทศต้นน้ำได้สร้างเขื่อนขนาดใหญ่กั้นแม่น้ำและดินตะกอน ทำให้คุณภาพน้ำในแม่น้ำโขงเกิดการเปลี่ยนแปลงเป็นอุปสรรคต่อการวางไข่และการอพยพของปลา ประกอบกับโครงการอนุรักษ์น้ำของประเทศต่างๆที่อยู่ติดแม่น้ำ ส่งผลกระทบต่อวิถีชีวิตของผู้คนราว สี่สิบ ล้านคนที่ต้องพึ่งพาแม่น้ำโขงเป็นอย่างยิ่ง
The main threats to the Mekong River are unsustainable development. That could include hydropower dams, habitat fragmentation and degradation, overexploitation of fisheries.
โครงการมหัศจรรย์ลุ่มน้ำโขงที่อยู่ภายใต้หน่วยงานเพื่อการพัฒนาระหว่างประเทศสหรัฐเผยแพร่งานวิจัยเมื่อวันที่ สี่ มีนาคมระบุว่าแม่น้ำโขงมีปลามากกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด สายพันธุ์หรือคิดเป็นเกือบหนึ่งในห้ากำลังจะสูญพันธุ์เนื่องจากมีสายพันธุ์ปลามากถึง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ที่นักวิจัยเข้าไม่ถึงจึงคาดการณ์ว่าจำนวนปลาที่สูญพันธุ์อาจมากกว่านี้ทั้งนี้มีปลา สิบแปด สายพันธุ์ถูกระบุว่าใกล้สูญพันธุ์อย่างยิ่งข่าวดีคือจากข้อมูลผู้เชี่ยวชาญชี้ว่ายังมีโอกาสได้รับการแก้ไข
พบกับ PTS Focus ไต้หวันได้ใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ